มาถึงแล้วครับ โอรสสวรรค์ร้อยนะครับ ตัวนี้แม่นี้ จะนำเข้ามาผสมกับลูกชายหลังเขานะครับ ปากเร็ว คาบจัดบวกเบอร์แข้งนะครับ ดูว่าต้นปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ สวยมากครับแม่นี้ แม่สายแชมป์6.6 ล้านนะครับ เจ้าแดงพระโขนงนะครับ ส่วนหลังเขานี่แชมป์เงินล้านนะครับแชมป์1,100,000นะครับ สายเลือดพ่อกับแม่แชมป์1 ล้านกับแชมป์6 ล้านนะครับ มาบวกกันดูครับว่าลูกจะได้ชนเท่าไหร่นะครับ พูดถึงเรื่องความสวยนะครับ สมบูรณ์ดีครับ สายไก่เชิง ไก่ปากก๋อยพัฒนาห้ามพลาดครับ ขอบคุณครับ